โอ้โหเพื่อนตายครับเฮ้ยโอ้โหมาแล้วจังหวะนี้หนึ่งศพ เอ้ยฟันไม่โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยลบกันฮะ โอ้โหเจอแท็กที่แรกที่ดูจังหวะนี้โอ้โห <laughs> easy เล่นสไนเจอยศดาวเกนมีดหัวร้อนเลยคลิปอะไรวะเนี่ยจำไม่ได้แล้วไหนขอดูหน่อยสิ
โอ้ยเน้นๆ สองคิวครับ สาม สี่ ห้า
<laughs> นี่กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย คือจากที่ผมย้อนกลับมาดูคลิปเกมมีดเก่าๆของผมนะฮะจากที่ดูแล้วหลายคลิปผมก็จะใช้เป็นพวกมีดโกงๆนะครับผมมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าการเกมมีดของผมมันยังไม่สุดนะฮะ พูดถึงก็เข้าเกมเลยดีกว่าฮะไม่ไหวแล้ว ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะอยู่กับยูกันอีกครั้งนะครับผมเจอกันบ่อยๆก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะ <laughs> จากคลิปเกมมีดก่อนๆที่เคยได้รับชมกันไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแฟงเบดมีดแทงหรืออะไรก็ตามนะฮะที่เราเคยได้นำไปเกรียนกันไว้นะครับผมวันนี้เราจะมาก้าวข้ามความเกรียนไประดับครับผมอะไรที่มันยากๆเนี่ยเราชอบอยู่แล้วผม <laughs> สำหรับการเกรียนมีดแนวนี้นะฮะเราก็จะใช้มีด เอ็ม เจ็ด ทั้งเกมเลยนะผมโดยไม่มีการใช้ปืนเลยนะฮะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเกรียนเขาหรือโดนเขาเกรียนนะครับผม <laughs> ก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวเราไปหาห้องที่จะมาเป็นเหยื่อให้เราในวันนี้ก็เลยแล้วกันนะผมไปฮะ โอเคครับท่านผู้ชมฮะเราก็ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมซึ่งอาวุธที่เราใช้ในการเกรียนในครั้งนี้ก็จะเป็นมีด เอ็ม เจ็ด นะครับผม <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรกันบ้างนะฮะเดี๋ยวรอชมเลยครับผม โอเคครับเข้ามาแล้วนะฮะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมจะเพิ่มระดับความยากนะผมด้วยการที่เราจะใช้มีด เอ็ม เจ็ด ฟันตัวอย่างเดียวนะครับห้ามห้ามฟันหัวแล้ว <laughs> โอเคครับจังหวะนี้โดดมาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดันนี่ฮะหนึ่งตัวตัวแรกอุ้ยเอ้ย <laughs> โอ้โหฟันสามทีนะครับถึงจะตายนะฮะเอ็ดเก้ อุ้ยอุ้ยยังไงเออ โอ้เอาเรื่องวะเลือดจะไม่ลดอุ้ย จะไปไหนล่ะจะไปไหน เฮ้ยมันไม่ไอตัวเมื่อกี้ไม่เห็นเราเหรอวะเนี่ยเดินสวนกัน เฮ้ยเหมือนทางยาวนะจะมีสองตัวนะผม เพื่อนโอ้โหเพื่อนตายครับเฮ้ย โอ้โหมาแล้วจังหวะนี้ หนึ่งศพ เอ้ยฟันไม่โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยลบกันฮะ โอ้โหเจอแท็กที่แรกที่ดูจังหวะนี้โอ้โห <laughs> easy มันอะไรกันวะเนี่ย เออนี่ เอ็ม เจ็ด นะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยแต่ฟันตัวตายยากมากเลยนะครับผม
Bomb has been planted.
โอ้จังหวะนี้หนึ่งหนึ่งครับ มันอะไรกันนะเมื่อกี้ <laughs> วิ่งมาแบบมีกันนินจาครับผมโอ้โห งงแล้วช็อตเมื่อกี้ เฮ้ย อยู่ไหนอะจังหวะนี้ เดี๋ยวรอฟังเสียงด้วยครับผม ไม่เสียงครับ เฮ้ยไม่มาสักที เฮ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหถ้าผมใช้ปืนนะ อือหือไม่ทัน <laughs> เราจะไม่ใช้ปืนนะผมบอกเลยฮะ โอเคครับลุยกันต่อฮะวินแรกใช้มีด เอ็ม เจ็ด ฟันไปห้าตัว <laughs> เฮียกูจะโดนเตะไปเนี่ยเฮ้ยเราอยู่ฝั่งเดียวของห้องไม่เป็นไร โอ้ยบาเลตบาเลตโอ้ยโอ้ยสามตัวโอ้โห โอ้ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง ไอ้เหี้ยรอดได้ไงวะ โอ้โดนไปนัดหนึ่งไม่ตายนะผมไม่มีเพื่อนตามเรามาคนหนึ่งฮะ โอ้โหเพื่อนโชคดี โอ้เพื่อนโดนล้มสี่ตัวฮะเรียบร้อยเพื่อนตายครับ อุ้ยอุ้ย ถ้าเลือดเต็มๆก็อยากจะไปเสี่ยงนะฮะ อืมอุ้ยเอ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยเราบอกจะไปฟันหัวใช่ป่ะ เลือดน้อยครับอืมถอยก่อนถอยก่อน โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ฟันพลาดไปโดนหัวนะไม่นับไม่นับ <laughs> ไม่ตั้งใจฟันนะ โอเคครับยกไปหาเพื่อนคนเดียวฮะจังหวะนี้ คือถ้าเราโดนยิงแขนก็นัดเดียวเฮ้ย ข้างหน้ามีตัวหนึ่งครับเขาเห็นเราปะวะ โอ้ย เห็นดิเมื่อกี้อุตส่าห์มานั่งเนียนแล้วนะฮะ
Nope.
เฮ้ยมันดีวะผมว่า ก็เป็น challenge ใหม่นะครับเอาไปลองดูกันนะฮะ แต่ก็แนะนำในโหมดมีดนะครับผม โอ้โหสองตัวครับจังหวะนี้ อุ้ยอุ้ยเอามีดสู้เหรอ โอ้โหคู่กระดูกเกือบตายครับเหลือสิบสองโอ้ ลองดูนะท่านผู้ชมครับเอ้ยสวยเพื่อน คือมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะฮะแบบว่าต้องอาศัยดวงด้วยนะครับบางทีเจอคนแม่นๆก็ไม่ไหวนะฮะโอ้โห คือห้องนี้อีกฝั่งมีคนใช้บ้านเล็ดด้วยนะครับ ต้องอาศัยเพื่อนนะเราวิ่งแบบคนเดียวเนี่ยโอกาสรอดยากครับผม นะนินจาครับฝ่าฝูงควันมาจังหวะนี้ยังไงฮะโอ้โหกด F ไปฟันตายหนึ่งศพครับไอ้อ้วนไม่เห็นเรียบร้อย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงยังไง เจ็ดเก้เน้นฟันตัวนะผมเอาเรื่องครับผม
Red team win.
โอ้จบอย่างรวดเร็วนะฮะจังหวะนี้ โอ้ ดีนะอยู่อยู่ข้างเดียวของห้องนะผมเอ้ยใครเชิญแคนมาวะ อุ้ย โอ้โหเอ้ยเราฝั่งเดียวกันเลยเว้ยหัวโอ้โห โอเคครับท่านผู้ชมฮะคือผมไปรีเกมมาเว้ยแล้วก็กลับมาห้องเดิมนะ <laughs> แต่ว่ารอบนี้เราอยู่คนละฝั่งกับหัวห้องนะผม ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าใช่คนเดิมหรือเปล่านะหัวห้องแต่น่าจะเป็นพวกพวกกันนะผม จังหวะนี้หลุดเข้ามาไว้ล่างครับเสียงยังไงฮะเห็นหรือเปล่าจังหวะนี้ไม่เห็นสองทีไม่ตายเรียบร้อยครับผม <laughs> โอ้โหเหี้ยกูเกือบแตก ผมไม่ใช่หัวห้องนะสองคนนี้ เดี๋ยวจะหาตัวกัน อุ้ยจังหวะนี้ พลาดพลาด ยังไงเพื่อนยังไง เราเข้าใจนายเพื่อน เดี๋ยวเราจะแก้แค้นให้นายเองโอ้โหโดนเฉาะเป็น โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหาตัวหัวห้องกันนะผม ไม่ได้เมื่อกี้เตะเราอะยอมไม่ได้ ไปยาวมั้งนี่หว่า ปาสโมกไปก่อนครับบังตาบังตาไปก่อน ไปครับนินจาแล้วเข้ามาอุ้ยโอ้โหเหลือเจ็ดถอยก่อนฮะ โอ้โหเกือบตายครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่เห็นจริงเหรอ นายไม่เห็นเราจริงเหรอเพื่อน เรียบร้อยไปหนึ่งฮะ เอาไงดีวะกูเหลือเจ็ดอุ้ยอุ้ยอุ้ยหันหลังให้อย่างนี้อย่างนี้เรียบร้อยครับหัวห้อง <laughs> เจอแล้วครับผมโดนเหล่าไปแล้ว เรียบร้อยครับเตะเราเมื่อกี้ เฮ้ยแต่มันไม่ใช่คนเดิมอะโอ้โห ผมอยากแบบเล่นกับหัวห้องคนเมื่อกี้ที่เตะเรานะ โอ้โห โอเคครับเดี๋ยววางก่อนนะจังหวะนี้
Bomb has been planted.
โอ้ยเหลือเจ็ดเอาไงดีวะเพื่อนอยู่ไกลด้วยครับ เดี๋ยวเราต้องไปว่าดึงไงเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เพื่อนเอ้ยสวยเพื่อนสวย เอ้ายังไม่หมดเหรอวะ เหลืออีกตัวหนึ่งนะฮะ เฮ้ยพยักหน้าพยักหน้าล้อเลียนกัน เฮ้ยทำไมอีกฝั่งมันดูเราไม่ได้ด้วยวะ เฮ้ย เหมือนเหมือนเหมือนใช่ปะวะ ไม่กล้าเสี่ยงนะผมเหลือเจ็ด มาแล้วมาแล้วได้ยินเสียงนะครับอย่างวันนี้ ผมไม่ตายครับอีกทีหนึ่งยังไม่ตายโอ้โห เพื่อนยิงมาที่เออ ไอ้เหี้ยฟันไม่ตายสองที โอ้ยโดนเหล่าเลยกู มันวะเฮียเล่น เอ็ม เจ็ด นะผม แต่ผมไม่แนะนำให้มาเกียร์ในโหมดสไนนะครับมันอาจจะทำให้ผู้ร่วมห้องของเราหัวร้อนได้ถึงที่สุดเลยนะ ไอ้โดนมีดอะไรไม่หัวร้อนถ้าโดน เอ็ม เจ็ด นะผมบอกเลยนะ แม่งแบบฟันมันฟันตายยากครับผมและเวลาโดนนี่แบบ โคตรร้อนนะผม เฮ้ยเฮ้ยไปครับตามเพื่อนมาก่อนนะจังหวะนี้ เฮ้ยวางไปวางไปเพื่อนเดี๋ยวเรา ดักให้
Bomb has been planted.
มาแล้วมาแล้วดิ้นเสียงครับตัวนึง อุ้ยบาเลตด้วยยังไงใช่หัวห้องหัว <laughs> ไม่ใช่ เรียบร้อยไปหนึ่งครับไม้ตัวครับไม้ตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นโอ้โหบาเลตเยอะว่ะตรงนี้ ยังไงละจังหวะนี้สองทีแล้วถอยก่อน โอ้ยไม่เสี่ยงครับเจอของหนักฮะ ไปทางนู้นก็เจอเพื่อนมาทางนี้ก็เจอเราครับผม <laughs> โอ้ยยังไม่หมดเลยเหลือสองตัวครับ อุ้ยอ้วน ยังไงล่ะจังหวะนี้กระโดดมาครับสับไปสามทีเรียบร้อยครับผม <laughs> มันเหมือนฟันมันเหมือนฟันง่ายนะครับแต่มันฟันยากมากนะเอาจริง แม่งมันตายยากครับผมเวลาฟันนะ ถ้าเป็นมีดแทงนี่คือเฉาะเดียวก็น่าจะเรียบร้อยแล้วผม แน่เห็นนะเห็นนะทำอะไรตรงนั้นอะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อนสมองเยอะครับไม่กล้าเข้าไปมองไม่เห็น เฮ้ย โอเคครับฟันหายแล้ว โอ้ย ทางบีนี่น่าจะเยอะครับผม ถอยมาก่อนเพื่อนถอยมาก่อน ใจเย็นใจเย็น มันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว เอ้ยเพื่อนโอ้โหเอาเพื่อนกูตาย <laughs> ยิงเรามาโดนเพื่อนแล้วผมโอ้โหไม่แทงไม่แทงไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง โอ้โหสเต็ปจุกเลยเพื่อนยิงครับผมเก้ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องรีบปิด win แล้วไม่ได้แล้วโดนตีกลับมาสาม win แล้วผม เกมรู้สึกจะยืดเยื้อขึ้นแล้ว ตายฟรีไปสอง win แล้วเรา อ้าวเออ <laughs> วิ่งมุดไม่ดูเลยเลย อุ้ยอุ้ยโอ้มีสู้อ่ะมีสู้อืมเอ็มเจ็ดมาสู้กับเรา มีพี่บวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์น้อง วางฮะปิดเกมแล้วจังหวะนี้ โอ้โห ฟันเป็นสิบตัวเท่าตามเมื่อกี้แล้วผม <laughs> โอ้โห
Red team win.
ไปแล้วครับรีบออกห้องกันนะเดี๋ยวโดนเตะครับผม <laughs> อยู่คนละฝั่งกับหัวเลยรอบนี้ โอเคครับท่านผู้ชมฮะก็นี่ออกจากห้องมาได้ทันก่อนนะครับผมไม่งั้นอยู่ต่อนี้อาจจะมีปัญหากับหัวห้องนะ <laughs> วันนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆนะผมพอดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงสอบของมหาลัยผมด้วยนะฮะก็เลยอาจจะมีเวลาทำคลิปได้ไม่เต็มที่นะครับผมคลิปนี้เลยอาจจะสั้นนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเหลือสอบอีกสองวันครับก็เสร็จแล้วนะครับผม <laughs> คลิปหน้าผมกะว่าจะกลับไปเล่น ไอ ดี หลักของผมนะฮะหลายคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะฮะพี่มี ไอ ดี เป็นของตัวเองนะครับแบบว่า ไอ ดี ที่พี่เล่นมาตั้งแต่แรกเลยนะครับผมน่าจะเดากันออกแล้วใช่ไหมครับ <laughs> เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปรีวิว ไอ ดี นั้นให้ดูนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆดูเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมแล้วเจอกันหลังสอบเสร็จครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ